พี่น้อง ข้างๆถนนยามมื้อเช้าพี่น้อง ข้างๆถนน ออกกำลังกาย เช้าๆวันศุกร์เอาบรรยากาศสดชื่นมาฝากเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อ อายุหลายแล้วก็ยามลุกขึ้น ยามนั่งยามลุกเนาะค่ะนะ มันจะปวด โอ้ ค่ะ ขาแล้วก็มาปั่นออกกำลังขาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ชมอากาศเย็นๆพี่น้อง ปั่นจักรยานออกกำลังกายยามมื้อเช้า ตอนเช้าๆต้องออกกำลังก่อน เมื่อเช้าเพิ่นก็ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ไปทำการทำงาน โอ้ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อากาศยามมื้อเช้าเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ข้างถนนค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า ตอนเช้าๆต้องปั่นจักรยานพี่น้องเอ้ย ปั่นจักรยาน เพื่อสิบ่ปวดแข้งปวดขาพี่น้อง ข้างๆถนนยามมื้อเช้าพี่น้อง ข้างๆถนน เมื่อเช้าเพิ่นก็ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ไปทำการทำงาน กายขาพี่น้องเอ้ย ต้องออกกำลังกาย ไปเลยค่ะ กลุ่ม โอ้ ชม อากาศเย็นๆพี่น้อง ปั่นจักรยานออกกำลังกายยามมื้อเช้า ตอนเช้าๆต้องออกกำลังใจเลยค่ะเด้อ มื้อนี้ยายปั่นจักรยานออกกำลังกายจ้า กลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์เช้าๆพี่น้อง วันศุกร์ตอนเช้ารับ ค่ะ บ๊ายบาย โอ้ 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 พี่น้อง ไปค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ กลับปั่นจักรยานพี่น้อง ออกกำลังกายค่ะ ปั่นจักรยานข้างทาง ออกกำลังกายค่ะ พี่น้อง ข้างๆถนนยามมื้อเช้าพี่น้อง ข้างๆถนน กลุ่ม โอ้ โอ้ ออกกำลังกาย เช้าๆวันศุกร์ เอาบรรยากาศสดชื่นมาฝากเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อ จ้ะ ตอนเช้าๆ ยายก็ว่างก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายค่ะ ตอนเช้าๆต้องปั่นจักรยานพี่น้องเอ้ย ปั่นจักรยาน เพื่อที่บ่ปวดแข้งปวดขา สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์เช้าๆพี่น้อง วันศุกร์ตอนเช้ารับ ออกกำลังกาย เช้าๆวันศุกร์ เอาบรรยากาศสดชื่นมาฝากเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อ เมื่อเช้าเพิ่นก็ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ไปทำการทำงาน พี่น้อง ข้างๆถนนยามมื้อเช้าพี่น้อง ข้างๆถนน เมื่อเช้าเพิ่นก็ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ไปทำการทำงาน ปั่นจักรยานข้างทาง ออกกำลังกายค่ะ โอ้โอ้ เนี่ยพี่น้องเบิ่งทุ่งนาเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ เกี่ยวเบิ่งทุ่งนาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ข้างๆถนนยามมื้อเช้าพี่น้อง ข้างๆถนน ตอนเช้าๆยายก็ว่างก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายค่ะ กำลังใจเลยค่ะเด้อมื้อนี้ยายปั่นจักรยานออกกำลังกายจ้า กลับแล้วค่ะ ค่ะเราก็มา ปั่น ออกกำลัง ขาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ขาเราก็มา ปั่น ออกกำลัง ขาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ กำลังใจเลยค่ะเด้อมื้อนี้ยายปั่นจักรยานออกกำลังกายจ้า กลับแล้วค่ะ ปั่นกำลังกาย ตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยได้ออกกำลังกายยามมื้อเช้าสดชื่น มากๆเลยค่ะ พี่น้อง ข้างๆถนนยามมื้อเช้าพี่น้อง ข้างๆถนน จ้ะ ถนนเนาะ ตอนเช้าๆยายก็ว่างก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายค่ะ ชม อากาศเย็นๆพี่น้องปั่นจักรยานออกกำลังกายยามมื้อเช้า ตอนเช้าๆต้องออกกำลัง สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์เช้าๆพี่น้อง วันศุกร์ตอนเช้ารับ โอ้โอ เนี่ยพี่น้องเบิ่งทุ่งนาเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ เกี่ยวเบิ่งทุ่งนาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ กำลังใจเลยค่ะเด้อมื้อนี้ยายปั่นจักร